ค่ะมาดูกันนะคะว่าการลบข้อมูลออกไปแล้วอ่ะเป็นหยังข้อมูลแบบที่ว่าไฟล์เป็นหยังคือจังกันยังเต็มอยู่นะคะเนาะลบข้อมูลแล้วแต่ทำไมไฟล์ยังเต็มอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ว่าจะลบแบบไหนนะคะให้ออกจากตัวเครื่องนะคะ เข้าไปที่การตั้งค่านะค่ะการตั้งค่านะคะแล้วเราก็ไปที่นี่ค่ะทั่วไปนะคะ ทั่วไป แล้วเราก็ไปเช็คนะคะเป็นพื้นที่จัดเก็บข้อมูลนะคะค่ะดูสิคะว่าไฟล์นะคะเกือบเต็มแล้วนะคะเกือบเต็มอีกแล้วนะคะเพราะพอลบไปแล้วมันก็ยังมันก็ยังเต็มอยู่นะคะเครื่องนะคะแล้วที่นี่เราเข้าไปเช็คดูนะคะว่าเนี่ยค่ะแต่ละไฟล์ที่เราอ่ะแต่ละแอปที่เราโหลดมานะคะมีมีไฟล์แบบมากมายเลยค่ะแล้วนะจ๊ะเนาะว่าส่วนใดที่เราสามารถที่จะลบได้นะคะอย่างสมมติว่าพวก Facebook พวก ไลน์ อย่างนะคะอย่าง ไลน์ เพิ่นก็บอกวิธีลบไปแล้วนะคะอย่าง ไลน์ อ่า Messenger หรือว่าจะเป็น WhatsApp นะคะการการลบไฟล์ก็บอกไปแล้วนะจ๊ะอันนี้เราก็จะมาบอกแบบอีกที่หนึ่งนะคะยังยังรูปภาพนะจ๊ะรูปภาพรูปภาพในม้วนกล่องนะคะก็ตั้งสี่สิบห้ากิกะไบต์นะคะถ้าเกิดว่าจำเป็นนะคะสามารถลบออกไปนะคะอย่าง KineMaster ใช่ไหมใครที่ว่าทำ YouTube นะคะทำ YouTube แล้วทีนี้เป็นการตัดต่อรูปภาพตัดต่อวิดีโอนะคะเราก็เข้าไปลบได้นะคะไปดูวิธีการลบเลยจ้ะไปดูวิธีการลบเลยนะคะอย่างส่วนอื่นเดี๋ยวพี่จะเข้าไปลบในตรงม้วนตรงรูปภาพก่อนนะจะบางคนเข้าไปเข้าไปลบตรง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 รูปภาพแล้วนะคะรูปมันก็ยังหลายอยู่นะคะทุกคนเข้าเข้าไปในม้วนกล้องรูปภาพอันนี้ก็เคยสอนไปแล้วจ้ะอันนี้เข้ากับเข้าไปก็เพิ่งลบล่าสุดนะจ๊ะเพิ่งลบล่าสุดลบออกไปเลยจ้ะเข้ากับเข้าไปเลือกนะคะเข้าไปเลือกนะคะเข้าไปเลือกบนข้างบนนี่นะคะเนี่ยค่ะเข้าไปเลือกนะคะเลือกเสร็จแล้วก็ไปข้างล่างนะคะไปข้างล่างเขาก็บอกว่าลบทั้งหมดลบทั้งหมดนะคะสิบร้อยสิบห้ารายการนะจ๊ะอันนี้ก็ไม่มีรูปภาพไม่มีวิดีโอแล้วนะจ๊ะแล้วที่นี่เราเข้าไป KineMaster นะคะเข้าไปลบแต่ละแอปแต่ละแอปนะคะที่คุณโหลดโหลดแอปเข้ามานะคะ มีแอปใดแต่ว่าสามารถแบบว่า ลบได้ก็ลบออกเลยนะคะ อย่างแบบ Messenger แบบนี้นะคะ Messenger ก็บอกไปแล้วนะคะก็ลบออกได้นะคะนะคะก็แตะ แตะ แตะได้ค่ะ แตะตรงนี้ค่ะ แล้วก็ลบออกเลยนะคะ แล้วก็ลบออกเลย อันนี้ก็เป็นส่วนของ Messenger นะคะ แล้วที่นี่จะไปของ KineMaster เลยนะจ๊ะ ที่ ตรงนี้ก็บางคนก็อาจจะยังบ่ทันได้เคยลบเลยก็มีนะคะ บางคนนี่ไม่เคยลบก็มีนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวมื้อนี้จะพามาลบกันนะคะ พามาลบกันเนี่ยค่ะ ต้องลบออกนะคะ ที่เราเฮ็ดวิดีโอไปแล้วนะคะ ต้องลบออกนะคะ อันนี้ก็ เนี่ยค่ะ อันใดที่ว่าจำเป็นที่เราเฮ็ดไปแล้วนะคะ ที่เราโหลดไปแล้วนะคะ ที่เราโหลด ใน YouTube ไปแล้วนะคะเราก็ลบออกเลยนะจ๊ะ ลบออกเลยนะคะ อันนี้ก็ข้อมูลเต็มของพินก็ข้อมูลเต็มค่ะ เต็มตลอดเลยนะจ๊ะ อันนี้ลบออกเลยนะคะ ค่ะ เข้าไปในการตั้งค่าแล้วก็ทั่วไปนะคะ ทั่วไปแล้วก็ไปเช็คในโทรศัพท์เรานะคะ เข้าไปเช็คในโทรโทรศัพท์ของเรานะจ๊ะว่าเรา มีข้อมูลมีวิดีโออะไรบ้างนะจ๊ะ ก็เข้าไปเช็คเลยนะคะ พื้นที่จัดเก็บข้อมูลของ iPhone นะคะ แล้วทีนี้เราก็ เลื่อนลงข้างล่างจ้ะ นะคะ เลื่อนลงข้างล่างนะ เขาก็จะบอกว่า iPhone นะคะเนี่ยค่ะ โทรศัพท์ iPhone ของฉันนะคะ ใน iPhone ของฉันนะคะ แล้วก็คลิกไปนะจ๊ะเฮาเขาเบิ่งนะคะว่ามีว่ามีเท่าไหร่นะจ๊ะ นะคะ เขาไปคลิกเลยค่ะ คลิกออกลบออกเลยนะจ๊ะ ต้องลบข้างในนะคะบ่ลบบ่ลบข้างในนี่ มันก็ยังข้างตัวเครื่องนะคะ ก็ยังเต็มอยู่จ้ะไฟล์นะคะเนี่ยค่ะ ก็ลบออกเลยจ้ะ ลบออกทีละ ทีละรายการนะคะ นะคะเขาก็ลบออก นะคะตัวลบมันก็จะอยู่ข้างล่างตกลง ค่ะ สรุปแล้ว ส่วนที่เราจะต้องลบนะคะ ลบในส่วนไฟล์หรือว่าแอปที่เราทำ ข้อมูลนะจะอย่างเช่นการตัดต่อรูปภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อรูปภาพ KineMaster หรือว่าจะเป็น รูปนะคะ หรือวิดีโอที่คุณลบไปแล้วที่ว่ายัง ยังอยู่ในตัวเครื่องอยู่นะคะ อย่างสมมติว่า เข้าไปในอ่าในส่วนของการ ตัดต่อรูปภาพนะจ๊ะ มันก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ นะคะ ในส่วนที่เราทำแล้วนะจ๊ะ มันเยอะเราก็ต้องลบออกนะคะ เนี่ยค่ะ ลบออกทีละรูปทีละรูปเนี่ยค่ะ ค่ะ ลบไปนะคะ กดผิดมันก็จะมาแบบนี้ค่ะ นะคะ ลบออกหมดเลยจ้ะทุกคน ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาเช็คเลยนะจ๊ะว่า มันลบได้แค่ไหนนะคะ ก็เข้าไปที่การตั้งค่าเหมือนเดิมนะจ๊ะ แล้วก็เข้าไปในที่ทั่วไปนะคะ พอเข้าไปทั่วไปแล้วก็เป็นที่การจัดเก็บ iPhone นะคะ เห็นไหมคะทุกคน จาก ห้าสิบเก้า จิกที่ใช้ไปนะคะ ลองดูว่าการใช้รูป นะคะ แอปตัดต่อ รูปภาพก็เหลือแค่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะคะ แบบ ค่ะ แบบลบไปเยอะมาก อย่าง WhatsApp ลบหมดแล้วก็เหลือแต่ แอปนะคะ ก็มาดูในส่วนของรูปภาพนะคะ รูปภาพก็เหลือแค่สิบแปดนะคะ เหลือแค่สิบแปดจิกนะคะ ก็เหลือ สามสิบเจ็ดจิกะไบต์ ก็ยังได้ใช้กันอยู่นะคะ ค่ะ